ผู้ใด
ตามหาไอ้หนุ่มรถแดงนะฮะ
อันนี้มันสมไหมอันนี้มันพอดี
อืม มันครกเดียวกันพี่น้องเอ้ย
เออ
บอกมันคือคนละสีอันนี้คือดำ
มา
ครกเดียวกัน
พบเดียวกัน
อันนี้ดำอันนี้คือว่าดำ
อร่อยมากเลย
อร่อยเนาะมากินเยอะๆพี่เฟื่อง
อีตรงคอ
อยากกิน
อืม
เอากิน
ไม่ได้เจอกัน
เผื่อมันไม่หมด
ไปหอย
นาน
แบบ
นายฮักอันนั้นให้ผมจะหน่อยนะตัวนี้
ได้เจอกันนาน
ฮักให้ผมเนี่ย
โอ้
เอาพี่เฟื่องชิมจานเล็กนะคะ
ไม่ต้องเอาอะไรเด้อ เอาจังหน่อย
มา อร่อยมาก
วงหลายพูด
บ่หลาย
เราก็เดินกินอย่างนี้แหละ
จ๊ะเอ๋
เอาไหนแมงกะบี้กินข้าวมามากินข้าวน้ำกัน
มามาแอดมา
ครับ
โอ้กินฮอดบรรยากาศเก่าๆนี่แมงกะบี้เลย
อืม
อืมไปเข้าห้องกันดีกว่างั้นนะ
ฮะ
ก็บรรยากาศเก่าๆไงเข้าห้อง
หาไปเก่าๆไง
เข้าเต็นท์
ใครมันจะไปจะเข้าห้องเรา
โอ้โห
เข้าเต็นท์เข้าเต็นท์อืม
เข้าห้องอย่างเดียวครับหนาวครับหนาว กินอะไรครับไทยบ้านนอก
อืม
โอ้ยกินกล้วยกุ้งให้แหน่
มา
อุ้ย
มันจำแต่แก้วแต่แก้วแท้
โอ้โห
มามันยังไม่เกี่ยวยากมา
ผมมองหาแล้วครับ ผมเจอเด่นสุดแล้วครับ
กล้วยห้อยก็บ่กินให้น้องนุ่งเน่เนี่ยโอ้ย
หอยครับ
ก้อยหอย
มา
ก้อยหอยนะเอาพี่เสือก็ชอบหอยนะ
เตรียมเตรียมทิชชู่ไว้ให้แล้วมามา
เอาได้นะครับได้ครับ
เอาไว้ซับน้ำตา
เฮ้ย
มันก้อยกุ้งบ่
ครับก็กุ้งสุกครับสุก
โอ
สุกแล้วนี่เด้อ้ อืมก็มีตรงๆนี่
อะมีมีมีกุ้งด้วยนะครับ อืม
อือหือ
เป็นไงพี่ไดบันนอกอร่อยไหม
ปาดปล่อยขึ้นมาอายกินฮะ
อร่อยไหม
โอ้คนดังนะคนดังนะ
คุณโมเน่นะคะพี่เฟื่องคือบอกกินข้าวอ๋อแอดกิน
ขอไปนอนแหละเด้อ
เอา
อยู่นะคะ
ฮะ
ใช่แล้วก็กินค่ะ
จริงๆแอดก็
มือหลายมือหลายหมู่บ้านเลย
ทานข้าวมาแล้วนะคะ คุณน้ำใสพี่เฟื่องจาน้องมาแล้วจ้าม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 า
โย่เว้ย
ครับ
มึงไปทางใดก็มีนั่น
อ่ะก็ก็มาใกล้กล้องดังนั้นแหละโถ
คุณน้ำใส
เป็นการกิน
ไม่
พี่มนัส
ข้าวที่ออก
กล้อง
นะมา
สื่อทั่วโลก
ข้าวน้ำกันโอ้ยตายข้าวน้ำกันพี่น้อง
อืม อืมอืม
เอาไปมั่งกันส
มากครับ
อร่อยมากเลยแมงกะบี้ลองกิน
ปีดน้องบี้นะ
อืม
ดู
อันนี้ไว้อันนี้ไปทำอะไร
ได้ครับ
เรื่องต่อพรุ่งนี้ครับ
ไว้เรื่องพวกนี้
พรุ่ง
นี่นะคะ
ผมบังกล้อง
นี้เช้า
เดี๋ยวเทน้ำออก
เขาหรือเปล่า
แม่มัง
กินข้าวนะคะ FC
เข้ามาเข้ามา
หนูแช่เยอะเกินไงหนูเลยนึ่งครึ่งนึง
เอ๊ะผักอันนี้คุ้นๆนะฮะ
อืม ผักอะไรครับ
แมน
เฮ้ยผักผักชีเหรอ
จุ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 
ผักอะไรอ่ะ
แมนแมน
เห็นไหม
เออ
แอะแอะแอะมาจากไหน
ไม่เป็นไร
คุ้นๆไหมฮะ
เดี๋ยวกล้องกล้องนะครับนี่คือหลักฐานอยู่ในมือใครครับ
โอ้ พี่รดน้ำทุกวัน
อ่า
หลักฐานมันอยู่ในมือชัดๆใช่ไหม
คุ้นๆไหมครับ
อืม
ครับ
ผ่านในมือใคร
ฮะอยู่ใกล้ๆ
รู้ครับ
อุ้ย
แปลงของคุณนะฮะ
เฮ้ย
เสือลืมผักแพรว
หมดหมดสวนไม่ไม่ใช่
อืม
อืม
เนาะ
โอ้ลืมลืมลืม
ผักแพรว
ลืมใส่
หลัก
อืม
ผักแพรว
แพรวหลักหลักหลักแพรวนะครับ
อ๋อ
ถ้าใส่ผักแพรวจะอร่อยมันจะหอม
ผักแพรวเต็มเลย
ใช่ น้ำใสสวัสดีค่ะทุกท่านที่อยู่ในช่องพี่เฟื่องด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะท่อมชมจันทร์
ผักแพรวใส่ก้อยหอยมันจะอร่อยนะ ว่ามันข่อยลืมยังไงวะ
น้ำลายไหลเหรอ
อาจารย์นะคะสวัสดีค่ะคุณน้ำใส
น้ำเปล่าครับหนาวครับ ไม่ใช่อะไรครับ
เมื่อกี้เห็นน้ำลาย
หนาวครับ
อืมหนาวเหรอ
เอาเลยครับอิ่มเลย
มาชิม
ไม่รู้จักใส่เสื้อแขนยาวกันเลยสองคนนี่น่ะ
เตรียมทิชชู่ไว้ให้ใช้น้ำตาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อืม
อากาศก็เย็นเย็น
ไม่หนาวแล้วครับ
ไหน
แมงกะบี้
นี่มุมนี้ดี
แค่นี้ทนได้ครับ
แต่วันนี้รู้สึกเย็นกว่าทุกวันนะ
นะ อย่าลีลานะแมงกะบี้
ตัวแป๊บ
อืม
ฮะอะไรนะ
อย่าลีลานะแต่เขากินข้าวน้ำกันสามคนอยู่หันนะ
ครับ
ถั่วแปบเหรอเนี่ยถั่วแปบเหรอ
ตัวแปบอะที่บ้านมันเรียกตัวแปบนะ
ครับ
ถั่วแปบใช่ไหม
แบบ
เหมือนกันไหม
ไปเด็ดมาจากเตางอยเหมือนกันครับ
อ๋อหากินยากอยู่นะ
ว่าละนี่เลยสิสีซุกใส่ให้กระดัง
อืม
กินน้ำข้าวกันเด้อพี่น้องเลย
คนท้องถิ่นจะรู้จักครับ
คุณน้ำใสสวัสดีค่ะ
แจ่วประเดี๋ยว
กระท่อมชมจันทร์เนี่ยนะคะ
เป็นไงครับ
ก็เข้าไปกดติดตามกระท่อมชมจันทร์
อร่อยครับถั่วนี้ชอบกินอยู่
ก็ผมรู้ว่าแมงกะบี้ไม่กินเผ็ดด้วย
ด้วยนะคะ
ก็เลยต้องวางเลยต้องวางยาไงฮะ
อ่าครับ วางยาวเหรอ
อืม
โอ้ย
อืม
แต่วันนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะ
หนาว
พูดถึงมันกรอบเผ็ดกว่านี้
ใช่ไหม
อืม
อืมเนาะคนนั้นเผ็ด
น้ำพอดี
วันนี้อ่อนพริกลงเพราะว่าพริกแพง
เอาพริกแกง
พริกแพงครับ
อ๋อเราก็นึกว่า มีใครไม่กินเผ็ด
คือเขาแบบนี้นะพริกแพงแบบนี้นะพริกแพง
อืมพริกแกง
อ๋อกุ้งนะอืม
นิกกี้เป็นไงเนาะคือนอนสบายแท้เนาะ
อืม
ไหนอะนิกกี้อยู่ไหน อ้าว
นี่
อ้าว
เขายังไม่เจอกับข้าวเขา
อิ่มแล้วมั้ง น่าจะอิ่มแล้ว อืม ถ้าไม่อิ่มเขาจะแบบมาอยู่แถว
นี่นะคะกับข้าววงใหญ่นะคะ คุณซิมซิมค่ะนอนก่อนนะจ้าเฟื่องค่ะขอบพระคุณค่ะ
แม่นแม่นแม่น นี่อะไรอ่ะ
บักส่งมาให้เป็นไง
คุณมนัส
ไม่เสือตัวก็ไปอยู่ไกลเลยเสือ
คุณน้ำใสสวัสดีนะคะ
อืม
ไม่ เปลี่ยนไปทุกมุมไงมุมไหน
มาแล้วนี่นะแม่งก็ดีอ่ะ
ไม่
เฮ้ย
มุมไหนอร่อย
นี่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 
โอ้ยนั่งไหม
มีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งนี่เอาไทยบ้านนอกเอา
โอ้ย อย่านั่งสิ ต้าลม
ไทยบ้านนอกนี่เอา
ฮะ อืมเป็นอย่างนั้นเลยแบบนี้มันยังคัก
อือหือนามิกกี้มาแล้ว
อ๋อ อาหารดาราญี่ปุ่น
ต่อไปไม่ต้องซื้อแล้วนะผักน่ะ ที่สวนของเรามีทุกอย่าง
ใช่
แม่น
หึ
มานั่นคือ
แต่ต้องรอ
ขาแตงขาแตง
มันมา
หลังการตัดสินก่อน
นั่งกินไหม
ไม่ใช่ครับ
คุณมนัสนะคะซิม
นั่งเลยครับนั่งเลย
กินก่อนตัดสินเลยครับ
ซิมสวัสดีจ้านี่นะคะ
เอาเหรอ
ยกเว้นของเราครับ อย่าเพิ่งกินแต่ของเพื่อนนะเรากินก่อนตัดสินเลยครับ
อืม โอ้ย ของพี่เฟื่องเราไปจอบอยู่
พี่เฟือง
เสียใจจ้ะไปแล้ว
พี่เฟืองปลูกอะไร อืม
ของพี่น่ะไปแล้ว
อืมเขาจะยินข่าวเขาจะได้
อ๋อ
อืม
มันยังไป
เอาพี่เป็นโลออก
อืม ฮะ
ทำไม
ฮะ
เอาเลยนะ
เสียดายครับ
อะไรนะ
พูดเล่น
โลออก อืมพี่อ้าวพี่โลออกจริง
จริงเหรอ
จะปลูกใหม่เหรอครับ
จริงอ่ะ
ปลูกใหม่เห
หรือยังไง
ใช่มันแกรน
รอ
ยังไม่เอิญฟังจ้ะเอิญ
อืม
อืม
พี่ต่ำนะเรื่องพี่ต่ำบ้อง
มันกัน
แม่พี่ต่ำบ้อง
โละออก
อืม
เอิญพี่ต่ำนะเรื่องเรื่อง
อือหือ
พี่ตั้มมากินข้าวก่อน มา
อืม
มามามา
ตอนนี้ครับ ผมเห็นแปลงผักสวยสุดแล้วครับ มีอยู่สามสี่ช่อง
ของมณีแม่นบอก
ใช่ครับเบอร์
แมน
โอ
หนึ่งเลยครับแล้วก็
หนึ่งในนั้น
้ย
มีแมงครับปูหัวหอม
หนึ่งในนั้นนะ
อืม
มีใครนะผักบุ้งแล้วใครปลูกคะน้านะงาม
and
ผักผัก
จังเลย
family
ผักบุ้งพี่แอน
อืม
อืม
and family
ไม่น่าเชื่อโอ้โหทำอย่างงาม
คณะแม่บ่าวหอม
อืม แล้วมีของพี่เจนอ่ะโอ้โหตรงแนวเลย
ผักบุ้งอ่ะ
อืม
ผักบุ้งนะตอนนี้มันมันสวยจริงนะ
เดี๋ยว
อืม
เหรอ
แต่พอโตขึ้นอ่ะ มันจะดูแลยากเนาะเสือเนาะ
อืม เพราะเพราะมันต้นยาวใช่ไหม
มันมันจะเหลืองมั่ง
แต่มันแก่แล้วมั้ง
ถ้าก็เอาถ้าก็เฝ้าตัดมากินตัวแล้ว
ไม่แต่เราตัดบ่อยๆมันก็แตกนะ
อืม
อือ
ใช่
มันก็
หือแขกไม่
อันไหน
ผักบุ้งแตกง่ายนะ
ได้รับเชิญมาแล้ว
บุ้งเหรอ
อืม
อืม
ว่าไม่เรามีเกลือ
มาแล้วแขกไม่ได้รับเชิญนะฮะ
เกลือเรายังเหลืออยู่ครับเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทำอะไรอะ
อืม
ยืนบังกล้องตัวเอง
ไอ้ปุ๋ยครับ
ไม่เป็นไร
อืม อืม
หอม
เกี่ยวเผ็ดครับ
พูดถึงหอมก็ต้องดูนะว่ามันมีหัวไหมเนาะเพราะมันเป็นหอมหัวแดง
เผ็ด
เอ้ยหอมแดง
ใช่
อืมหอมแดง
หอมหัวแดง
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอาหัวปลูกแล้วมันมันขึ้นต้นใช่ไหม
ใช่
แล้วคราวเนี้ยมันจะทิ้งหัวไว้อีกไหม
อืม
ใช่
จริง
มันจะแบ่งออก
ใช่
อ๋อ
มันจะแตกกอออก
หอมกับกระเทียมอะดูเหมือนง่ายนะแต่จริงๆไม่ง่ายนะ
ของนายโพธิทำกระเทียมเนาะ
ใช่
คือไอ้ต้นกระเทียมมันกินได้ไหม
ได้
ได้
โอ้ยไผสิเคยกินบ่ต้องกิน
หืม
อืม
ทำไมอ่ะ
ก็ผมไม่เคยเห็นนะ
นี่แต่พี่ก็ถามไปทั่วทีบเนาะ
อ่ะก็ต้นหอมเขาเขาเขานิยมเอามาผัดมาทำอะไรกินแต่ว่าต้นกระเทียมมันไม่เคยเห็น
กระเทียมเอามาตำแจ่วตำส้มตำกิน
ใช่อร่อย
ต้นต้นมันแหละครับ
จิ้ม
ใบมันอ่ะ
นั่นแหละ ไม่เคยเห็น
อร่อยอร่อย
เออ
พี่นิกจะกินอะไรพี่นิก
อ๋อ
หยุด
อ้าว
อ่
อร่อย
ท่านประธาน
าอ่า
หยุด
ท่านประธานปีนแล้ว
เล่าทาโดนแล้วบ่ให้เล่ากินจักเทือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอยหอยก็กินไม่ได้
อืม
อืม
กินกุ้งได้ไหมกินกุ้งได้ไหม
ได้ไหมลูก
เอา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 อันนั้นเอาเ
กินได้หรือเปล่า
เอาอะไรพี่
อาใส่กรอกใส่กรอก
เอาไส้กรอกพอได้มั้ง
ไอ้พ่อ
อีพออีพอเอา
อีพ่อไปเลย
ปาด
ไปเลยพ่อ
นิกกี้ครับไปเลยนิกกี้
เบิดแล้วบัดนี้
ท่านประธานอ่ะโอเคได้เนาะอ่ะได้อยู่
อืม
หมูถูกใจ
ได้อยู่ เอ
VIP
ไปเลย
าละเอาละ
อืมไปไปลูก
นั่น
อ่า
อืม
ถูกใจท่านประธาน
ตลาด
ครับนิกกี้ถูกใจสิ่งนี้นะครับ
แต่แต่พูดถึงพูดถึงหอมกับกระเทียมน่ะ มันมันต้องลงหัวเด้
ไปแล้วได้ชิ้นใหญ่
ไหนบอกว่าไปมากินอยู่นี่
มันต้องมีหัวเนาะสามณีเนาะ
ใช่
ฮะ
กระเทียมมันก็ต้องมีหัวนะ
ไปแอบกินแล้วไม่กลัวกลัวคน
ใช่
ถ้า
แย่ง
ผมผมเห็น
เกิดว่ามีแต่ใบสวยขึ้นมา
เฮ้ยแต่ว่าทำไมสองต้นคล้ายๆกัน
ก็ไม่ได้นะ
หอมกระเทียมขึ้นเหมือนกันเลย
อืม
ใบไม่เหมือนกัน
กลับบ้านเลยอ่ะ
เออแต่ใบ
ได้ชิ้นใหญ่ไปแล้ว
ต่างๆนี่
อ่า
นะ ได้ไส้กรอกชิ้น
ใช่
ใบ
โต
กลับบ้านเลยอ่ะ
ต่างกัน
ไปแอบกิน
น้ำใสพี่ซิมซิมสวัสดีค่ะ
กลัวคนอื่นแย่ง
อืม
คุณซิมซิมจ้าขอบคุณจ้าพี่กระบะมามาค่ะ
เดี๋ยวก็มาใหม่ พอดีมารอบสองหมดพอดี
ทานด้วยคนจิตะเองมามามา
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ที่
อ้าวเปลี่ยน
อ้าว
มณีคิทเช่นนะ
ตัวมา
เป๋มา
ครับ
ปี
แล้ว
อยู่ที่มณี
โป้
เปลี่ยนปีโป้มา
คิทเช่นนะครับ
เอา
แปลว่าจังไดพี่เสือ
อืม
ขอขอบคุณทาง
ครัวสามณี
ท่านพี่กระบะ
สิใครนึกว่ามันไก่ที่เช่น
อะไรนะ
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
เพราะว่าชิคเช่นหอยว่ามันไก่เนาะ
กินกล้วยก่อนเนี่ย
อื้อหือ
ขอบคุณทั้งสามนีทั้งแอดชัยเด้อขอบคุณในๆครับเขา
อ้าวทำไมกินน้อยจังไทยบ้านนอก
อืม
เออทำไมมันกินอ่ะกินไม่หน่อย
กินสำนั้นนะ
อืม
ยังไง ต่อด้วยกล้วย
เอาบอกขนมหวานนี่ลุงพันธุ์
อืมเอาเรียกว่า
มีของหวานอีกเหรอฮะ
มีของหวานอีกแล้วเนี่ย
เราช่องอ่ะ
อื้อหือ
รสช่องเลยนะเนี่ยอื้อหือ
บ่สู้ไว้ได้กล้วย
ทำว่าซอยกันกินเด้อปีหน้าก็บ่เบิดเด้อเขา
หน่วยหนึงกับพอ
อืม
เด้อ
ของพี่ก็พี่ก็มีเยอะเหมือนกัน
ไม่หมด นะครับปีหน้าก็ยังเหลืออยู่
พี่ซื้อไว้เยอะเหมือนกัน
อืมมาซอยกันกิน
นะ
ของพี่ก็เยอะ
ไม่ยังปีหน้า
หืม
คันบ่ซอยกันกินปีหน้าก็บ่เบิด
ป้าเถอะ
เดี๋ยวห
อืม
เดี๋ยวเรา
มอดจะกินซอย
ถามหน่อยข้าวเหนียวทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ข้าวเหนียวทั้งนั้นเลยนะครับ
อืมเอามาเอามาเป็น
จากนาของ
FC สั่งมาให้
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้กี่พันอะไรเนี่ย
จากนาของใครนะ
นาแม่ผู้ใหญ่
แม่ผู้ใหญ่
ข้าวหอม
แล้วก็ตา
กี่กระสอบ
อะไรครับ
ของของตาชาญ
ชาญ
กี่กระสอบ
ของพี่พอลลี่
อืม
ครับ
ของพี่พอลลี่ห้าสิบกิโล
ในถังดำอ่ะแม่นเบิด
อื ม
ในถังดำอ่ะ
แม่ผู้ใหญ่สิบกิโล
จ้ะ
อืมแล้วก็
อืม
ตาชาญอีกเท่าไหร่นะยี่สิบสิบห้าโล
ข้างบนอีก พี่เฟื่องก็มาเอาไปนึ่ง
อืม
มีข้าวพี่ก็เยอะพี่
มีผู้ใหญ่
FC
ซื้อไว้เยอะ
ใจบุญ
สั่งให้
อยู่
ให้มา FC
ครับ
ใช่
FC สั่งให้
สั่งมาให้น่ารักมาก
คือคือกินด้วยกันนั่นแหละหมดทั้งเนี่ยทั้งบางกกอก
คุณประภาดาสวัสดีนะคะคุณกระบกนะคะค่ะเจ้าน้อง
เอายังอยู่ในกระท่อมเนี่ยกระสอบหนึ่งไหน
ไว้ไว้หมด
อืม
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะมาขอ
เอาไว้ไว้
อืม
อืม
มีในกระท่อมมีกระสอบหนึ่ง
แต่ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่
ครับ
โอ้.